อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
สุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ
ติสรณีนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจ ศีลานิยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติ
มังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อิสรณะกัมมนังนิธิตัง
อา
สาธุ
เต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา ติตัสมาสิลังวิโสทะเย
สาธุ
โอกาสะสาชยมังคละคาถันจาชชายิตุงอาราธนังกะโลมา
สาธุ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะโลตะโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก เยเตสุปฏิปันโนภะคะวะติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอนายโยปาโอนายโย ตาภินายโย อานัสเสนมารังกาลาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโตตัมเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาเตยกรรมปิโยเตตัสสะปะราเตโกรัมปะนะ อวตมากมะตัวรังอธิมาตาพุตังกาวากิจาอมาสเนวสุตารุนันตังเวตังปุเสกวิธินาทิตวามุนินโตตังเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเยตาติกาตวานา กาอมุตรังวิวาจาปิริยาเจนจายาตุตวจานังจนะกา ยมาเตสันเตย
ศีลวาน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังพุทธกังวลังพุทธัสสะปูเชมะ
สาธุ
มานิมยังพันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปริวาลานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันติ
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปริวาลานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
เอตานัง
เอตานัง
สัพเพสัง
สัพเพสัง
ปัตตานัง
สัตตานัง
ทีคารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
อาเตพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์แล้ว
จงเกิดประโยชน์และความสุข
จงเกิดประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
เปรตสุรกาย
เปรตสุรกาย
เทวดามารับเอาผลท่าน
มารับเอาผลทาน
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
นำมาถวายในครั้งนี้เถิด
มาถวายในครั้งนี้เถิด
มุขเต
เตพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
ยังพันเต
เอตัง
เอตัง
ปะทีปะยุตัง
ปะทีปยุตัง
ตะปะริวารัง
สัปปริวารัง
เอมาสัง
เอมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อุโปสถาคาเร
อุโปสถาคาเร
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อะยัง
เอมาสัง
เอมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อะทีปะยุ ปฏิปะ
ปฏิปะ
ดุขัสสะ
ยุคัสสะ
อานัสสะ
อานัสสันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจา
อาทีนันจา
ปิยชนานัง
ปิยชนานา
สงฆ์ผู้เจริญ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
เทียนคู่นี้
เทียนคู่นี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ไว้ละ ไว้ณพระปฏิมานี้
ไว้ณพระปฏิมานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายเทียนคู่
แห่งการถวายเทียนคู่
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชาตลอดพรรษานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ
สาธุ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ครับ วันนี้วัน แรมสิบห้าค่ำเดือนแปด พี่น้องชุมชนบรนพยอมวัดทุ่งลำธาร ทำบุญบ้านนี้พี่น้องครับผมวันนี้วันพระเนาะวันพระ สมัยก่อนก็สิเอิ้นผู้ต่อเอิ้นว่ามือดับนะครับ เออแต่ว่า แต่ภาษาสากลก็จะว่าแรมสิบห้าค่ำเดือนแปดเนาะ
เดือนเก่าเลย เราจะมีบุญของประดับดิน
อาจจะเจ้าหน่อยกับบุญขอประดับดินไปเรื่อยๆ หนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปีมีสิบสองเดือนพี่น้องแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว เรื่อยค่อน เรื่อยเรื่อยเครื่องปีไปแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าเดียวกับปีใหม่เข้าเดียวกับปีเก่าวนไปเวียนมาเนาะ
ก็ไปหา ให้ตาประกอบ
พวกบุญลงทีรู้เกี่ยวกับบุญ
ตาประกอบผู้บุญ พอเสื่อมพ่อบุตรเออหนึ่งพันหนึ่งพันกองเออก็ขอให้บังสกุลส่วนนี้ก็จงเป็นอานิสงส์เออ ไปให้พประกอบน้ำเนาะประกอบพวกบุญด้วยกัน
โบ
เออเท่ากันให้ที่เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยก็ให้เพิ่นหายให้เพิ่นตัวให้เพิ่นเศร้าเออเออคุณปอเสื่อมที่เพิ่นได้รับอ่ากองสกุลคุณแม่เปียหรือว่าผู้อ้างข้ามก็ดีที่ดูแลรักษาก็ให้เพิ่นอ่า
รวมเหมือนเจ้า
ตัวเพิ่นเศร้าให้เพิ่นหายเออ ให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วมือโดยเร็ววันเออโดยอานิสงส์ตัวนี้เออ
สองร้อยจ้า
เออขอให้สวงให้เศร้าเด้อก็ประกอบด้วยด้วยบุญบุญสนแม่เลี้ยงเป็นตั้งใจสุมาเออของสกุลปัญญาเนจาวตสังขาราอุปาทวยานาลตานาตาแห้งไปเนาะ เต็มสลาเต็มวัดเลยถือว่าหลายมานี่ วันนี้ก็เป็นวัน อุโบสถของแม่ขาวเออซี ซีซีสตรีกา เป็นผู้กล้า
สี่สิบ
สี่สิบ
เป็นผู้กล้าผู้กล้ากล้าทุกอย่างกล้ากล้าเสี่ยง
กะไว้ละ
กล้าเสี่ยงกล้าสู้กล้าอดทนถือว่าเป็นผู้กล้า เติบอยู่ ในกสิมีความอยากน้ำแดงคนน้อยเอาของหลังมาพ่วงเป็นพ่วงไป มันอยากอะไร ส่งเอาเออแต่ที่มันดังแม่กันแล้วกันเนาะให้เออฝึกปฏิบัติให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่าเก่า ตลอดทั้งญาติโยมผู้ที่มา บ้านเฮาสุขสุขคนนะครับก็ขอให้ มีความสมัครสมานสามัคคี นึกถึงคุณพระคุณรัตนตรัยที่เฮาเพิ่งพิงที่เฮานับถือ จังหวัดเฮากับ สมสมยิ่งกว่าละยิ่งยิ่งกว่าสมว่าง่ายว่าหน่อยแต่ แล้วก็ พวกของ ไล่สมัยคุณแม่เจดีแล้วก็พวกของ เจ้าไพ่ พวกของคุณแม่เสริมแม่เสริมคนนี้ แล้วก็ ของแม่ว่านได้แล้วพวกพวกได้แล้วแม่ว่านได้แล้วแล้วก็คุณ แม่ขาวพันนี้เออคนหนึ่งเออเป็นอะไรเป็นหาบ่ อ่าเป็นหาก็จะให้คือกันละให้คนละสองร้อยอ่า อันไหนเห็นหาก็จะได้ เออ
อ่า
บ่แม่นว่า ผู้นั้นให้ผู้นี้บ่ให้ได้หลวงพี่ก็คือได้เขามาบอกมาคุยกันอ่ามันก็จะมีความไว้ใจมีความอะไรกันมันก็จะการช่วยเหลือกันอย่างไปเดือดร้อนไป มีปัญหามันก็จะได้คุยกันมันจะเป็นเรื่องง่ายกันเฮาบ่เข้าบ่คุยกันเลยบ่เข้าสังคมเลยเฮาก็จะบ่ฮู้ เออมีเรื่องนิดๆหน่อยๆปากเอออำนวยอวยพรเออขอเจริญสุขเจริญ พ่อเจริญใจขอให้มีสุขภาพร่างกายเออแข็งแรง ทุกสุขโรคภัยก็ให้หายอุปัตวะทั้งหลายให้หายไปมีอายุวันนะสุขภละด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ
วัฏทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปัจจิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะตามณิโชติระโส ยะตา สัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพะเวนะสัพพะโสติ ภวันตุเต นาอุปัจจยาปุโตตาราอาจารยิโยปะการาจามาตาปิยายายาตากังปิยามามัง ปิโยจาริวาราชาคุณวันตานาราปิจาปมามาราชาอิเสนาจาจิปาหังสุลาเปเทวตันอุปาจานาเสตนังเยสันตาเนอิดาธรรมายาวะ อานาโตมามังนาสันตุสัพพะทาเยวะยัตถาชาโตภะเวภะเวอุสุจิตังสติปัญญาสันเลโภวิยมวีรามาราลาบันตุโน สังกาตุจาวิริยสุเยโพตาทิภวะเยมาสากายาสาธิติยายาปนายา เย ยังสุปรติยาบมจาริยาโลกหายา เยเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิละวันจะเวทนังนะอุปาเท จามิยาตารา
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูปัชฌาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ หันทคานิมยังพันเต อาพุชฌามะพาหุงกิจจามายังพาหุกัลนียา
ยัสถานิตุเมกาลังบัญญาตา
สาธุ มุงให้แน่
ตรง
มาทุกท้อง
ทุกท้อง
ไปที่มันจะโม่งก่อน